เข้าหาเกมวัฒนธรรม
เมาเหล้าบ่คือจังได๋นี่คือเต้น คือเต้นหรือคนเมาเลย
ศิลปะนะคะของพี่น้องชาวลาวมือนี้นะคะได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะกับ
ยืนขา
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะร่วมกับ
เออ
แบนโซนะคะ
เอาไป
มอบความมวลใจ
เต้นบ่เป็น คนเมาเหล้าพี่น้องเอ้ย
คำม่วงสปปลาวค่ะ
ยังเส้นหน้าเส้นหลังมาเลยโอ้ เออ
สควิดเกมได้นี่สควิดเกมใครเต้นผิดนะคะจะโดนยิงนะ
ไป ครับ
เริ่มคือคนเล่าแล้วเริ่มคือคนเล่าแล้ว
มันก็คนเมาเนี่ย
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงยังมาแล้ว
สวยงามมากนะคะ
มันกายภาพบำบัดมันโอ้ย
ใช่แล้ว คือข้างหลังมันยังเหมือนมะมุนข้างหลังก็ได้ ข้างหน้าเพราะเป็นตะเบิงอยู่ ข้างหลังซับอย่างกันเนาะนี่เนาะ โดยเฉพาะคุณกองว่าอยู่ถึกขามูคุณกอง
เออ ไปมวนไหลพี่น้องมวนไหล
โอ้ดี
อ๋อพี่เล็กเพิ่งกับ เตะขาเป็นนี่พี่น้องบ่ได้เราบ่ได้เมาเด้เราบ่ทันถือจังหวะซื่อ
โอ้มิสวัสดิ์อันบาสโลบจังหวัดแรปปะค่ะ
ถึงแล้วไหมครับถึงแล้วไหม ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
โอ้ย วิน บางคนก็เต้นเหมือนผู้นำเต้นอาราบิกนะคะ บางคนก็เหมือนผีกองกอยนะคะ
อสมเก่าไหม
แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะเลือกดูสิ่งไหนที่ เป็นวัฒนธรรมอันดีงาม นะคะรวมไปถึงใครเต้นแล้ววัฒนธรรมเขาเสื่อมเสียนะคะให้ดูเอานะคะ เต้นยังไงก็ได้นะคะบัสโซโลเมก็ได้
มันก็คืออะไร
ห้ามเหยียบตีนเพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะหงุดหงิดเอา
ยัง
ขอบคุณแบรนด์โซนนะคะที่วันนี้พาโตเกียวมิวสิกนะคะมาสนุกกันที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวในวันนี้ทั้งวันไปเลยจ้า
เออ
ทดสอบสตินะคะใครที่ขาพันกันนะคะแสดงว่าเบียร์ลาวหมดไปแล้วถาดหนึ่งค่ะ
เออเอา
บททดสอบที่2นะคะถ้าเข้าที่พักได้โดยไม่ตกน้ำแสดงว่าผ่านคืนนี้ค่ะ
มันสมองหนึ่งเลยนี่เพลง
ชั่วโมงหนึ่งบอก
เพลงสมองหนึ่งเลยพอแล้วพอแล้ว
โอเค อุ้ยสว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 ย รวมแห้งรวมมือรวมใจถ่ายรูปรวมหน่อยค่ะกับทีมงานนางรำ
ด้านหลังรวม
นะคะเพื่อที่จะให้ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงแป้งก่อนในฟ้าแป๊บนึงเด้อ
ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ ผู้แนว
พอแล้วพอแล้ว
โตเกียวมิวสิกนั่นเองนะคะ มูนี่เพิ่งเตรียมการแสดงชุดพิเศษนะคะเด้อ อุ้ยบดูเดี๋ยวเพิ่นตั้งใจแต่งหน้าแต่งตามาตั้งเฮียนพูนะ งามหลายค่ะพี่น้องขามือนี้นะคะ
เก็บเรียบร้อยเลยขออนุญาตเก็บ
ต้องมารอติดตามนะคะว่าวันนี้ครูแน็กวรุษนะคะจะมาในบทเพลงอะไรนะคะ
เพลงกันวอบีดีบดี
นะคะอุ้ยบึ้ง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  ต้องรอติดตามนะคะชุดเรียบร้อยไหมชุดใส่
เอากางเกงออกก่อน
ถอดกางเกงถอดกางเกง
ขาวเหมือนแอนนี่เดี๋ยวให้เราแต่งหน้าเหมือนแอนนี่
แต่งหน้าก่อน
ยาขัดคืนค่ะ
ซุ้มแต่งสุขระวังดีไปกับกรรมสิทธิ์ตามสนองสุด
อย่าลืมถอดส่งด้วยจ้าน้องนี่ น้องนี่เขาโอก
มันจะมีอีหยังล่ะ
ต้องเต็มที่เด้
เดี๋ยวให้น้องทำเองให้น้องต่อเอง
เพิ่นมาถอดตั้งแต่เขตแล้วจะถอดเก่งได้ผม
เลย
ให้น้อง
เอายังเปล่าเดี๋ยวต้องวางผิววางผิว
ฮึบ
ผิวขาวเหมือนแอนนี่
ให้มีส่วนของคนละไม้คนละมือเอาไปได้
นี่นะคะนี่คือการแสดงชุด
เจนี่ยังจงทำน้องอย่า
เอามาแม่จะทาปาก
เสื้อไปคอนบอลป่ะนี่
จะไปบอกค่ะ
เสื้อไปคอนบอลป่ะ
เป็นการแสดงสุดพิเศษจริงๆนะคะสำหรับ ครูแน็กวรุษในค่ำคืนนี้ศิลปินน้องใหม่ล่าสุด ศิลปินน้องใหม่ล่าสุดจากเพลงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
มันคือไม่ใช่แหลมแต่ปะนี่
แล้วไปค่ะแล้วไปค่ะอันทางบ้านอยากเบิ้งละค่ะ โชว์ชุดพิเศษจากครูแน็กวรุษนะคะ
เปิดท่าเนาะโอเวนไทยเลยเด้อ
หน้าขาวมากเพราะใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซนะคะที่ใช้มาตลอดทั้งวันในวันนี้
ที่เขาดูดีขนาดนี้เพราะเขาใช้แบรนด์โซ
ถูกต้อง
กันแดดและ body oil แบรนด์โซ
ถูกต้องนะคะวันนี้ถ้าใช้โลชั่นนะคะแต่ไปทาที่หน้านะคะและกันแดดทาที่หน้าอีกทีหนึ่งนะคะ
คอยแต่งเขาแบบใด
และเสร็จจากนี้นะคะก็จะใช้สบู่แบรนด์โซในการล้างนะคะ
แต่งมามันคือบ็อกกี้แท้
แล้วไปแล้วไป
แม่
แม่ปากด้วยเสือมันพอแล้ว
ของเรานะคะ
เอาปากไปเสือ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้ยถ้าปากให้ลูกให้เต่ากันเด้อปากเงินล้านนี่
มาเลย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 ค่ะมาเลย
มาเลย มาเลย
ฟินขับ
งาม
ไทยอินฟินขับไม่ได้นะคะเพราะแบรนด์โซซื้อวันนี้
วันนี้ขอบคุณฟินขับด้วยนะครับ
แบรนด์โซ
แบรนด์โซ
แบรนด์โซเขียนแล้วนะคะมา
ผู้ใดตาหงด้วยนะ
ในช่วงนี้ขอเพลงหน่อยค่ะ
ใหญ่เล่มใหญ่เล่ม
มานี้ค่ะมานี่กลางเวทีเลยค่ะมา